คุณรู้ไหมว่า คุณครูก็คือ เหมือนคนขับเรือจ้าง วันๆส่งคนให้เพื่อให้ถึงฝั่ง ซึ่งคนที่ขับเรือจ้างในยุคเก่าก็คือใช้ไม้พายเพื่อใช้ความพลังในการช่วยดันเรือให้ถึงฝั่งพายเรือถึงฝั่ง หรือคนนั่งก็คือนักเรียน นี่คือความหมายของครูคือเรือจ้าง แต่ในยุคนี้เรือของคุณครูต้องติดเครื่อง ถ้าเรายังใช้ไม้พายแบบเดิมๆคุณครูเราก็เหนื่อย วันนี้เรามีเครื่องยนต์ติดเทอร์โบมาให้ครูละ ว่าเราจะใช้เครื่องยนต์ติดเทอร์โบให้ครูนั่งเป็นโค้ชควบคุม นั่นคือทางลอดครับ